กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะพาไปดูค่ะบิ๊กโจ๊กอีกแล้วเหรอคุณโก้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผบชน.
เอาบิ๊กเจ้าบิ๊กเจ้าขออภัยอ๋อโอเคพลตำรวจโททิติแสงสว่างค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะแถลงข่าวกรณีการจับกุมตัวเป็นคดีสะเทือนขวัญมากนะคะ
ครับ
พ่อค่ะวัย 46 ปีชื่อในส่องศักดิ์หรือในเอ็มนามสกุลส่งแสงค่ะและนางสุนันท์นาหัวนินอายุ 40 ปีสองคนนี้เป็นสามีภรรยาปรากฏว่าไปฆ่าแล้วก็โบกปูนลูกสาววัย 2 ขวบ พื้นที่เกิดเหตุคือสน.บางเขนนะคะก่อนจะนำร่างของน้องเนี่ยไปฝังไว้ที่บ้านที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะเจ้าตัวรับสารภาพนะคะว่าก่อนหน้านี้ฆ่าลูกที่เกิดกับภรรยาเก่าไปอีก4 ศพด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ปี 55 57 59 แล้วก็ 60 นะคะซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดจากที่สน.บางเขนเนี่ยได้รับแจ้งไปช่วยเหลือเด็กเมื่อ 10 กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็นำส่งไปให้พม.เนี่ยดูแลจากนั้นก็ไปแกะรอยเรื่อยๆจนทราบว่ามีเด็กเสียชีวิตที่จังหวัดกำแพงเพชรก็เลยคิดว่าอาจจะมีเสียชีวิตมากกว่า1รายเกิดในหลายท้องที่สน.บางเขนสน.บางซื่อแล้วก็สายไหมก็เลยไปตรวจพบข้อมูลมีเบาะแสค่ะว่ามันมีการเชื่อมโยงกัน2ศพนิรนามตั้งแต่ 57 แล้วก็ 59 โดยก็ส่งพท.พิสูจน์หลักฐานพบว่าศพเด็กทั้งสองเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับคดีสน.บางเขนนะคะซึ่ง จากการสอบสวนเชิงลึกพบว่ามีเด็กเสียชีวิตเพิ่มอีก4รายต่างเวลาต่างสถานที่ถูกเอาไปอำพรางซ่อนเร้นค่ะโดยฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็พิสูจน์ทราบว่าศพนิรนามนั้นเนี่ยเป็นญาติเป็นบุตรที่เกี่ยวโยงกับใครเกี่ยวกับคดีพ่อแม่คดีที่สน.บางเขนหรือไม่ความคืบหน้านะคะเดี๋ยวรอทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบแต่ว่าฝ่ายสอบสวนเนี่ยเขาไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เชื่อมโยงบุคคลทั้งหมดเชื่อได้ว่าพฤติกรรมต่างๆมีความซับซ้อนในเนื้อหาค่ะแล้วก็การลงมือเนี่ยเป็นลักษณะกึ่งบังคับข่มขืนใจให้ทำบางส่วนนะคะตำรวจหาแรงจูงใจทั้งหมดมาเชื่อมโยงกันแล้วก็ไปดูความต่อเนื่องของคดีปรากฏไปพบว่าทุกคดีมีความต่อเนื่องกันนะคะมีความเชื่อมโยงกันต่างเหตุต่างกรรมต่างวาระแต่มีลักษณะการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกันมีแผนประทุษกรรมที่คล้ายคลึงกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอให้ฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยไปเร่งทำตรงนี้ก่อนเบื้องต้นจะยกระดับเป็นคดีพิเศษค่ะเพราะว่าต้องไปค้นหารายละเอียดด้วย อย่างไรก็ตาม4ศพแรกในเอ็ม ให้การที่ให้การมาเนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่ามีความเชื่อมโยงกันแต่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า4ศพเป็นใครและลูกอีก4คนกับภรรยาเก่าตอนนี้อยู่ที่ไหนทำไมไม่อยู่ที่บ้านไปอยู่กับญาติที่ไหนคือเอาง่ายๆพอจับตัวมาได้แล้วเอ็มเนี่ย พูดไม่รู้เรื่อง
ครับ
ร้องไห้ตลอดเวลา
อืม
ตอนกลางคืนก็คือเรียกหาทนายความอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูค่ะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันสืบเนื่องกันไหมผู้ลงมือเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าตรงนี้ตำรวจบอกเลยว่านิติวิทยาศาสตร์จะเป็นตัวบอกได้นะคะ ส่วนอีก2รายจะมีเบาะแสที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องไปค้นดูก่อนนะคะเชื่อว่าเด็กทั้ง4คนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนราษฎร์แจ้งเกิดถูกต้องยืนยันบิดามารดาถูกต้อง พ่อผู้ก่อเหตุเนี่ยมีภรรยาหลายคนค่ะ ภรรยาที่อยู่ในเหตุมีลูกด้วยกัน5คนแล้วก็ยังมีภรรยาที่อยู่ระหว่างคาบเกี่ยวช่วงเกิดเหตุอีก1คนนะคะ ว่ากันว่าใน5คนนี้ เด็กอายุ12ที่รอดไปได้แต่ก็ถูกไฟลน
ใช่
ก็เลยเป็นที่มาว่าไปสืบเสาะมาอ้าวมันมีคดีฆาตกรรมอำพรางแบบนี้เกิดขึ้นนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของบางเขนก็ต้องไปสืบดูนะคะ กรณีว่า4ศพ ภรรยารู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่าเอานับเฉพาะที่มีหลักฐานเนี่ยเบื้องต้น ภรรยาทุกคนน่าจะรับรู้นะคะแต่จะไปเกี่ยวข้องด้วยขนาดไหนเดี๋ยวต้องสอบปากคำตอนนี้มีเพียง1ศพที่มีความชัดเจนแต่ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาพยานหลักฐานก่อน เห็นไหมว่าใครกระทำแล้วไปร่วมกับเขาด้วยหรือเปล่าซึ่งภรรยาทั้ง4คนไม่ได้หมายความว่าจะมีส่วนร่วมทั้งหมดนะคะก็ต้องเอามาสอบปากคำมาค่ะว่ารู้เห็นมากแค่ไหนช่วยซ่อนเร้นอำพรางหรือทำลายหลักฐานหรือไม่อันนี้ก็จะมีความผิดด้วยแล้วก็จะไปหาแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุนะคะคือแรงจูงใจตอนนี้พูดไปเยอะว่ารำคาญเสียงเด็กร้องบลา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 แต่ว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอไปหามูลเหตุจูงใจจริงๆก่อนเพราะว่าเจ้าตัวอ้างว่าเป็นจิตเวชนะคะอันนี้ตำรวจต้องไปพิสูจน์ก่อนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ จากการไปตรวจสอบส่องศักดิ์เนี่ยปี 59 มีประวัติเข้ารักษารับการรักษาจริงๆอะค่ะ จิตเวชจริงขาดยาด้วยแต่ไม่ได้มันเป็นเหตุให้ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะคะส่วนการรักษาอาการป่วยทางจิตหรือยาเสพติดเดี๋ยวต้องเชิญผู้ที่เป็นแพทย์รักษามาสอบด้วยนะคะตอนนี้ยังไม่ยืนยันนะคะว่า4ศพแรกเสียชีวิตจากพ่อแม่ต้องพิสูจน์ก่อนแต่ว่าผู้ก่อเหตุเขารับสารภาพอะค่ะว่าเขาเอาเด็กไปฝังปูนเอาไว้อันนี้เป็นคำพูดของฝ่ายแม่ที่อยู่ในเหตุการณ์เพียงคนเดียวส่วนพ่อคือพูดไม่รู้เรื่องเหมือนจิตหลุดไปแล้วนะคะแต่ก็ต้องไปดูพยานแวดล้อมด้วยว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาไว้ก่อนเลยคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ซึ่งผู้สื่อข่าวเขารายงานนะคะ คือมันโหดมากเราไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันแต่อย่างที่บอกไปส่องศักดิ์เนี่ยตามรายงานข่าวคือมีภรรยาทั้งหมด4คนด้วยกันแล้ว4คนมีลูก10คนค่ะคุณโก้คนที่1มีลูก1คนคนที่2มีลูกด้วยกัน5คนอันนี้แหละที่เป็นที่มาว่าฆ่าทิ้งซะ4เลยคุณโก้มีรายงานนะคะว่าที่ถูกฆ่าทั้งหมด4เนี่ยเป็นผู้ชายหมดเลย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วเอาไปฝังที่สายไหม2แล้วก็บางซื่อ2รอดมา1ค่ะเป็นเด็กอายุ12นี่แหละ
ครับ
ส่วนภรรยาคนที่3ปัจจุบันมีลูกด้วยกัน3คนที่ชื่อสุนันท์เนี่ยค่ะแล้วก็มีรายงานว่าถูกฆ่าฝังดินไป1เป็นเด็กหญิงอายุ2ขวบส่วนภรรยาคนที่4คนนี้ที่ตำรวจบอกว่า เหตุการณ์มันคาบเกี่ยวกันกับภรรยาคนที่3มีลูกด้วยกัน1คนค่ะ
ครับเมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบบริเวณศาลพระภูมิที่พหลโยธิน 56 นะครับซึ่งทางด้านของหนึ่งในภรรยาอ้างว่านำศพลูกไปทิ้งไว้ มีการไปขุดดินขึ้นมานะ แล้วก็ไปตรวจพบถุงพลาสติกสีดำอยู่ภายในอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็ภายในถุงนั้นมีกระดูกยาว 13 เซนติเมตร1ชิ้น 6 เซนติเมตร1ชิ้นนำบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดออกมาว่าสรุปแล้วเป็นกระดูกสัตว์หรือว่ากระดูกมนุษย์หากเป็นกระดูกมนุษย์จะนำไปตรวจ DNA เพิ่มเติมเพื่อเปรียบเทียบกับตัวผู้ต้องหาต่อไปนะครับ
ค่ะ
ไปดูกรณีอื่นๆกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้เรื่องของคดีตำรวจที่ให้การช่วยเหลือกำนันนกเนี่ยถูกย้ายตัวเข้ามาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วช่วงบ่าย 2นะก็มีขบวนรถของกรมราชทัณฑ์จากเรือนจำกลางสมุทรสงครามรถยนต์ของกองบังคับการปราบปรามนำขบวนรถของกรมราชทัณฑ์แล้วก็ปิดท้ายขบวนนะครับเป็นเมื่อวานนี้เขาเอาชุดหนุมานไปคุมรถควบคุมผู้ต้องขังมานะครับจากกรณีดังกล่าวเนี่ยทางด้านของผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพคุณณัฐสถีทองปราดบอกว่าเมื่อทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพรับตำรวจทั้ง6นายที่ย้ายมาจากเรือนจำกลางสมุทรสาครขออภัยสมุทรสงครามมาฝากขังไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนปกตินะครับของผู้ต้องขังใหม่นะมีการตรวจร่างกายตรวจสอบชื่อสกุลเลขประจำตัวเอกสารแสดงตนตรวจข้อหาฐานความผิดบันทึกลายนิ้วมือแสดงสิ่งลักษณะเฉพาะบุคคลตำหนิรูปพรรณแล้วก็บันทึกสภาพร่างกายจิตใจความรู้ความสามารถแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ อาจจะมีการจับแยกเป็นคู่แต่ยืนยันว่าตำรวจทั้ง6นายนั้นจะไม่ได้อยู่ในแดนขังเดียวกับกำนันนกอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนของกำนันนกเนี่ยล่าสุดเจ้าตัวครบกำหนดกักโรคโควิด10 วันแล้วแล้วก็ถูกย้ายจากแดนกักโรคไปควบคุมที่แดนมั่นคงก็เป็นแดนที่สามารถควบคุมแยกจากผู้ต้องหารายอื่นๆได้เดินทางเรือนจำขอสงวนการเปิดเผยเลขแดนขังเนื่องจากต้องป้องกันความปลอดภัยเกรงว่าด้วยความเป็นคนที่มีอิทธิพลเนี่ยอาจจะมีเครือข่ายคู่กรณีหรือว่าโจทก์สั่งการให้มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นในเรือนจำได้นะครับ
ค่ะแล้วก็ กรณีที่ใต้อะค่ะปรากฏว่าตำรวจเนี่ยยิงกันเองโดย10ตำรวจเอกเนี่ยใช้ M16 ยิงเพื่อตำรวจดับคาฐานปฏิบัติการที่บ้านลาลูอำเภอระแงะเลยนะคะเรื่องนี้ผบตร.สั่งสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ที่น่าสนใจไปดูนี่ดีกว่า
ครับ เมื่อวานนี้เนี่ยปปช.นะครับคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.พร้อมด้วยผู้ช่วยปปช.แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักสืบสวนกิจการพิเศษคุณพิสิทธิ์พัฒนกิจจำรูญมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักสืบสวนกิจการพิเศษร่วมกับตำรวจปปป.นะครับกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานปปท.ไปจับกุมสารวัตรสอบสวนตำรวจภูธรโคกสำโรงที่ลพบุรีครับพันตำรวจโทณัฐพลพงษานุวัฒน์ เนื่องจากไปเรียกรับเงินจำนวน 100,000 บาทจากผู้เสียหายแลกกับการไม่ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาซึ่งเป็นคุณพ่อของผู้เสียหายนะครับคือผู้เสียหายเนี่ยเคยเอาเงินไปให้แล้วก้อนหนึ่ง50,000 บาทแล้วก็มีการนัดหมายซ้อนแผนกันนำส่งเงินให้อีกรอบหนึ่ง50,000 บาท เมื่อถึงเวลานัดหมายเนี่ยหลังจากที่มีการตรวจเงินสดอะไรกันไปเรียบร้อยทางผู้ ก่อเหตุกำลังจะหนีขึ้นรถเจ้าหน้าที่ก็แสดงตนเข้าไปจับกลุ่มนะครับมีการนำเงิน 50,000 บาทมาตรวจสอบว่าตรงกับที่ทำตำหนิแล้วก็ถ่ายหลักฐานกันเอาไว้นะก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหากันไปแล้วก็บันทึกการจับกลุ่มก่อนจะส่งให้พนักงาน เจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินคดีกันต่อไปนะครับรายละเอียดของกรณีนี้น่าสนใจเพราะผู้เสียหายบอกแบบนี้ ช่วงเดือนสิงหาคม 65 ปีที่แล้วเนี่ยพ่อของตนเป็นผู้รับเหมาได้รับการว่าจ้างจากนายบอยนะให้ไปทุบอาคารแห่งหนึ่งเมื่อเดินทางไปถึงกลับพบว่าบริเวณอาคารที่ถูกว่าจ้างให้มาทุบเนี่ยเหลือเพียงเศษซากก็เลยเข้าไปแค่รื้อเศษซากแล้วก็โครงเหล็กออกมาแต่ต่อมาเนี่ยพ่อก็ถูกตำรวจออกหมายเรียกไปให้ปากคำเจ้าหน้าที่แจ้งว่าอาคารดังกล่าวเนี่ยถูกธนาคารยึดเอาไว้ดังนั้นการเข้าไปรื้อถอนหรือกระทำการใดๆถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็บอกด้วยอาคารดังกล่าวเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง305ล้านบาทนะตำรวจเนี่ยสามารถช่วยเหลือเคลียร์คดีบุกรุกลักทรัพย์ได้แต่ต้องใช้เงิน 300,000 ระหว่างนั้นพ่อก็พยายามติดต่อนายจ้างก็คือนายบอยนะที่ว่าจ้างให้ไปทุบอาคารหลังนี้เนี่ยแต่นายบอยไม่คุยครับบอกให้ไปคุยผ่านตำรวจขณะที่ตำรวจที่ดูแลคดีเนี่ยก็ต่อรองกันไปมาจนสุดท้ายตัวเลขเปิดออกมาคือให้จ่าย 100,000 บาทช่วงปลายปี 65 พ่อของตนถูกออกหมายจับคือไม่มีเงินไปเคลียร์ไงถูกออกหมายจับข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ใช้ยานพาหนะต่อมาตำรวจติดต่อมาบอกว่าให้เร่งเอาเงินมานะก่อน 26 กันยา 66 ไม่งั้นเนี่ยจะต้องส่งอัยการแล้วต้องติดคุกนัดหมายให้นำเงินก้อนแรก 50,000 ไปให้ที่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีตอนแรกอ้างว่าจะพาไปพบอัยการให้ไปนั่งรอที่หน้าห้องอัยการเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแต่สุดท้ายก็ไม่ได้พบแล้วก็ไปจ่ายเงินบริเวณลานจอดรถศาลากลางจังหวัด แล้วก็ต่อมาก็จะมีการขออีกก้อนหนึ่งตนทนไม่ไหวแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วก็เลยไปแจ้งขอความช่วยเหลือแล้วก็มีการซ้อนแผนดังกล่าวครับ
คุณกันจอมพลังนี่แกไปทุกที่เลยเหรอคะคุณโก้
รายนี้เขาเป็นคนไปร้องคุณกันคุณกันก็เลยติดต่อตำรวจให้
โอเค
ก็เหมือนเคสเมื่อกี้เคส
เออใช่พ่อนั่นน่ะ
อันนั้นเนี่ยก็คือ
กันจอมพลัง
ผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยไปร้องคุณกันก่อน
เออเออเออ คุณกันแกเปิดเป็นอะไรเป็นสำนักงานเหรอหรือเป็นอะไรคุณก็
เป็นเหมือนแบบเป็นภาคประชาสังคมช่วยเหลือนะครับ
โอเคอ่ะปิดท้ายแสดงความยินดีนะคะกับนักวอลเลย์บอลสาวไทยเมื่อคืนนี้ถึงจะดึกนะแต่กองเชียร์เยอะมากเลยแล้วเราชนะเจ้าบ้านคือโปแลนด์ไปได้ค่ะกรี๊ดกันลั่นโซเชียลเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก รอบคัดเลือกที่โปแลนด์นะคะ พุธ 20 กันยายนนัดที่ 4 ค่ะ ทีมชาติไทยพบทีมชาติโปแลนด์ค่ะ ปรากฏว่าเราเนี่ยไปปรับเกมกันไงคุณโก้ คุณมดวิภาวีเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้บอก
ครับ
เราไปปรับเกมทั้งเกมรับดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก
อืม
แล้วก็การเซตเปลี่ยนตัวสับตำแหน่งกัน มันก็เลยดีขึ้นอย่างทันตาเห็นทำให้ไทยชนะโปแลนด์ไปได้ 3-2 เซตค่ะ 25-18 7-25 โหไม่เห็นฝุ่นเลยเนาะ 25-22 23-25 และ 15-12 ค่ะ เซตที่ 7-25 นี่เราคงใจแป้วเหมือนกันเนาะ
ครับ อาๆ
นัดต่อไปค่ะ 22 กันยายนพรุ่งนี้ค่ะ เราจะพบกับสโลวีเนียนะคะ ทุ่มครึ่ง แต่เมื่อวานนี้ที่น่าสนใจคือที่เขาเอามาให้ดูกันกองเชียร์แล้วก็ขึ้น
ครับ อาๆ
บอกว่านี่ชนะแบบนี้เลี้ยงหมูกระทะทั้งทีมจ้า
ครับ
เป็นภาพที่แชร์กันว่อนโซเชียลเลย
เลี้ยงที่โปแลนด์น่ะเหรอ
ใช่หรือกลับมาเราค่อยเลี้ยงไม่รู้
<chuckles> ครับ
หรือว่าไปลงกับรองอ่องได้ไม่ได้
ไม่รู้ ครับ
<laughs> เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้คือยามเช้าทีมเจ้าพระยาค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ